Google แนะนำ ว่าทำอย่างไร จะทำให้เราได้รับอนุมัติเปิดสร้างรายได้ ไวๆ เร็วขึ้น เดี๋ยวติดตามผมไปครับ สวัสดีครับ Nai phon ดูเลย พบกันวันนี้วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ Hello new friend all friend uh, thank you very much uh, subscribe นะครับ ก็ทักทายเพื่อนๆชาวต่างชาตินะครับ ทุกคนทั่วโลกนะครับ ก็วันนี้ผมจะมา พูดถึง ทำอย่างไร นะครับ จะทำให้ช่องเราเนี่ยอนุมัติเปิดสร้างรายได้ เร็วขึ้นนะครับ ก็ ผมได้ไปศึกษากับท่านอาจารย์ แล้วก็ ไปศึกษาใน กฎของ Google YouTube นะครับ ว่า เราจะต้องทำยังไง ถึงจะได้เปิดสร้างรายได้ให้ให้ไวขึ้นนะครับ ก็ ข้อหนึ่งนะครับ YouTube จะตรวจสอบคิวที่ได้รับมา คือคิวที่ ทุกช่องที่ผ่านกฎ YouTube นะครับ ว่าจะได้พิจารณา ตรวจก่อน ใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็จะถึงคิว ของท่านที่ ของช่องที่ ผ่านกฎนะครับ ผ่านกฎก็คือ หนึ่งพัน คนติดตาม สี่พัน ชั่วโมงคนดูนะครับ หรือ หนึ่งแสนสี่หมื่น นาทีนะครับ เท่ากับ สี่พัน ชั่วโมงนะครับ ก็ ข้อหนึ่งนะครับ YouTube ก็ถ้าได้ YouTube ได้คิวมานะครับ ว่าเราผ่านกฎแล้วนะครับ เขาก็จะใช้เวลาพิจารณา ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็จะถึงคิว ของเรานะครับ ที่เราผ่านกฎนะครับ ข้อสอง ช่อง YouTube ของเราเนี่ย ต้องมีกิจกรรม และจำนวนวิดีโอที่เพียงพอนะครับ ก็คือ กิจกรรมหมายความว่า จะต้องมีการลงคลิปลงวิดีโอโพสต์ตอบคอมเมนต์ นะครับ โพสต์กฎชุมชนบ้างนะครับเอ่อเหล่านี้คือเรียกว่ากิจกรรมนะครับเอ่อบางคน เอ่อยอดคนดู เลยเกินก็มีนะครับ แต่ว่าไม่เคยไปโพสต์ไม่เคยไปคอมเมนต์ เพื่อนๆในช่องเลยนะครับ มีหลายคนนะครับ ก็พยายามนะครับ ไปคอมเมนต์บ้าง ไปตอบคอมเมนต์เพื่อน นะครับ ไปโพสต์นะครับ บางคน ผมเข้าใจว่าอย่างอย่างไลฟ์สดเนี่ยต้องพันคนถึงจะไลฟ์ได้ อย่างโพสต์ชุมชนก็เหมือนกัน โพสต์โพสต์ขึ้นหน้า หน้าช่องนะครับโพสต์เป็นรูปเราว่าวันนี้เราไปไหนอะไรเงี้ย เพื่อโฆษณา ช่องเราว่าวันนี้เราจะ ไปทำคลิปที่ ท่องเที่ยวแห่งใดแห่งหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับผมเข้าใจว่าต้องครบ หนึ่งพัน คนก่อนครับแต่ว่ายังไม่ผ่านกฎนะครับ ครับ คือกิจกรรมก็คือจะต้องมีการลงคลิป โพสต์ตอบคอมเมนต์เพื่อนช่องอื่นนะครับ แล้วก็โพสต์กฎชุมชนนะครับ คือคือบางครั้งบางคลิปเนี่ย บางช่องของเราเนี่ย ทำผิดกฎ YouTube นะครับ ทำให้ YouTube ไม่มั่นใจว่าเราเนี่ย สรุปว่าเราเนี่ย จะทำผ่านกฎ YouTube หรือเปล่านะครับ ฉะนั้นเราต้องลงคลิปเยอะๆลงไว้เผื่อไว้ เผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อชดเชย ไอ้คลิปที่เราลงแล้วทำผิดกฎนะครับมันจะได้ชดเชยกันนะครับ YouTube ก็จะมั่นใจว่าเรา แล้วต่อไปเราก็อย่าพลาดนะครับอย่าทำผิดกฎ YouTube นะครับเราก็ลงเรื่อยๆลงเยอะ ลงคลิป ที่เราผมเข้าใจว่าคนที่ทำ YouTube เนี่ย ถ้าไม่ถ้าวันไหนไม่ได้ลงคลิปหรือไม่ได้ไลฟ์สดเนี่ย มันเหมือนกับขาดกินข้าวไม่ได้กินน้ำมันจะขาดอะไรสักอย่าง นะครับเหมือนผมเหมือนกันวันนี้ผมว่าไม่ลงคลิปดีกว่า ก็เลยไปอ่าน YouTube นู่นนี่นั่นเขามาเจอนี่ก็เอามาลงดีกว่านะครับนี่คือการ ทำ ลงคลิปทำกิจกรรมบ่อยๆนะครับ ทำให้ YouTube มั่นใจว่าเรา ว่าช่องเราเนี่ยสรุปแล้วจะทำถูกกฎ YouTube หรือเปล่านะครับฉะนั้นเราต้องทำวิดีโอเพิ่มลงไปเยอะๆนะครับ ให้เป็นที่เพียงพอ จน YouTube มั่นใจว่าเราเนี่ยผ่านกฎจริงๆนะครับ ก็คือเอาเอาเอาโอเคไอ้ที่ผิดก็ผิดไป ครับเราก็เอา คลิปอื่นมาลงชดเชยเวลา ชดเชยคลิปที่มันที่เราทำผิดนะครับ ครับข้อสาม คือทุกคนนี่ฟังดูเหมือนง่ายนะเปิดช่อง YouTube ง่ายนิดเดียว แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวก็เปิดได้มันก็จริงครับ มันไม่มันไม่ใช่เรื่องยากเลยเวลาเวลาเปิดช่อง YouTube แต่การปฏิบัติตามกฎ YouTube นี่มันยาก บางคนนี่ทำโดยรู้เท่ารู้เท่าไม่ถึงการ ทำโดยแบบ เอออะไรก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรมันไม่ใช่นะครับเราต้องอยู่ในกฎกติการะเบียบข้อบังคับของ YouTube ทุกอย่างไม่ว่าเป็นชื่อชื่อช่องนะครับชื่อช่องก็ผิดกฎนะครับ ชื่อแบบโหดๆอ่ะบางคนชื่อแบบไม่สุภาพก็มี ผมบอกหลายคนบอกพี่ๆบางช่องว่าเออถ้าเป็นไปได้พี่ เออ ผมว่าผมขออนุญาตนะไปเปลี่ยนชื่อช่องดีกว่า น้องคนหนึ่งเขาบอกผมจะเปลี่ยนแล้วลุงเขาจะเปลี่ยนให้ภายในเก้าสิบ เก้าสิบวันนะครับไปเปลี่ยนเลยเปลี่ยนอยู่นี้ก็ได้นะครับเข้าไป YouTube Studio ไปเปลี่ยนเลยชื่อที่ไม่สุภาพอะ อะไรที่ไม่สุภาพท่านก็น่าจะรู้นะครับไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเยอะนะครับใช่ไหมครับ ก็เปลี่ยนซะ ไม่เสียหายนะครับก็ใช้ชื่อเก่าไปก่อนไปเรื่อยๆพอเราทำคลิปไปสักสี่ห้าหกสิบคลิป สักสิบคลิปชื่อเราก็จะค่อยๆ เป็นที่จดจำของ YouTube นะครับ ก็จะเห็น YouTube เราช่องเราเหมือนเดิมแต่ภายในเก้าสิบวันอย่างผมนี่เปลี่ยนไปแล้ว จากดนตรีดนตรี ก็เปลี่ยนมาเป็น Nai phon ดูเลยผมก็เปลี่ยนแล้วก็ครบแล้วนะครับ YouTube เขาก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะจะไม่ส่งอีเมลมาให้เรา ผมก็ทราบนะครับผมก็ทราบว่าชื่อผมมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แต่หลายๆคนเนี่ย ทำผิดนะครับทำผิดกฎ YouTube นะครับ เเราต้องทำคลิปให้ถูกต้อง ถูกกฎของ YouTube นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลิขสิทธิ์เพลง เอาเพลงชาวบ้านเขามาร้องอ่ะ เอาเพลงชาวบ้านเขามาเปิด มาทำเป็นมิวสิกวิดีโอแล้วอัพขึ้น YouTube ผิดกฎ YouTube แน่นอนครับผิดหนึ่งและสองวิดีโอไปเอาวิดีโอคนอื่นมาลงขึ้นช่องตัวเองก็ผิดครับสามคลิปเสียงต่างๆที่ไม่ใช่ของตัวเองอ่ะของชาวบ้านอ่ะ เอามาอ่านให้เพื่อนฟังอ่ะผิด นะครับภาพ ภาพต่างๆเหมือนกันครับภาพที่เขามีลิขสิทธิ์อ่ะจะไปเอาของเขามานะครับ ก็ ถ้าเราทำถูกต้องตามนี้นะครับหนึ่ง ไม่เอาเพลงไม่เอาวิดีโอไม่เอาคลิปเสียงไม่เอาภาพของชาวบ้านเขาที่ไม่ใช่ของเราอ่ะ มาลงแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะได้รับการพิจารณา อนุมัติเปิดสร้างรายได้ได้เร็วขึ้น ท่านก็จะได้รับอีเมล จาก YouTube ว่าขณะนี้ ช่องคุณสามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้ว โปรดใช้แอป YouTube Studio นะครับ YouTube Studio ก็จะขึ้นช่องมาให้เรา ว่าให้เราไปกรอกเปิดสร้างรายได้ ยื่นเรื่องส่งเข้าไปเขาก็จะอนุมัติให้เรา ภายในเจ็ดวัน หรือเร็วกว่านั้นนะครับถ้าท่านไม่ทำผิดกฎเลยบางคนสองวันก็ ผ่านแล้ว ได้พันคนปุ๊บ น้องบางคนพันคน ชั่วโมงการดู สี่พัน ชั่วโมงครบเป๊ะเลยสองวันยื่นเรื่องปุ๊บสองวันผ่านเลยโฆษณาเข้าเลยนะครับก็ เป็นเรื่องดีนะครับก็มาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟังนะครับ กฎชุมชนก็คือเอ่อ คืออะไรก็ตามนะครับเราก็อย่าไปทำผิดกฎชุมชน ก็คือพวก เนื้อหานะครับกฎกฎกฎชุมชนก็คือเนื้อหาในคลิป ในคลิปวิดีโอที่เราอัพขึ้น YouTube เนี่ยครับก็คือเช่นพวกความรุนแรงนะครับ เอ่อจะไปทำนะครับพวกความรุนแรง พวก ทรมานสัตว์ยาเสพติดระเบิด อาวุธปืนอย่างนี้ครับ สิบแปดบวก ชื่อช่อง นี่ก็ผิดกฎ YouTube นะครับจะไปทำ ถ้าท่านใดทำมาแล้วก็ ถือว่าพลาดไปก็เปลี่ยน เปลี่ยนเนื้อหานะครับแล้วก็พยายามทำ YouTube ลงเยอะๆเพื่อไปชดเชย คลิปที่เราทำผิดนะครับ ถ้าเราไม่ทำ ผิดกฎนะครับ YouTube ก็จะอนุมัติให้เรา เร็วขึ้นเราก็จะได้รับอีเมลให้สร้างรายได้ เร็วขึ้นนะครับก็ฝากมาบอกให้เพื่อนๆวันหยุดวันนี้นะครับเอา สั้นๆหน่อย นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับ ผมก็มาเล่า ขอให้ทุกคนนะครับจำไว้เสมอ ว่าอย่าทำผิดกฎ YouTube นะครับ กิจกรรม เนื้อหาช่องนะครับชื่อช่อง ความรุนแรง การทรมานสัตว์ยาเสพติดระเบิดปืน อย่าเอามาโชว์นะครับอย่างน้องคนใดคนหนึ่งอะที่ผมบอกว่า น้องๆนั่งไลฟ์สดข้างหลังเป็นรูปดาบนะครับ <laughs> รูปดาบวางอยู่ข้างหลัง ก็ไม่ได้นะครับ ปืนโชว์อยู่ก็ไม่ได้นะครับ เหล้าเหมือนกันเหล้านะครับเหล้า เวลาเราถ่ายในถ่ายในวงเหล้า เวลาเราถ่ายคลิปในวงเหล้านี่ อย่าเห็นขวดเหล้านะครับ ขวดเหล้ายี่ห้อเนี่ยผง สิงเสืออะไรทั้งหลายนะช้างเสือสิงกระทิงอะไร อย่าเอามาโชว์นะครับ เอ่อถ้าท่านใดจะถ่ายคลิปเอ่อ birthday หรือว่าฉลองกันเนี่ย ต้องหลีกเลี่ยงยี่ห้อเหล้าขวดเหล้านะครับ ถ้าท่านอยากถ่าย นั่งกินไปถ่ายไปก็เอาใส่ขวด เป๊ปซี่ก็ได้ขวดพลาสติกอะไรก็ได้ ขวดอะไรก็ได้ที่มันมองไม่เห็นเป็นยี่ห้อเหล้าอ่ะ ก็เอามาวางโซดาวางไม่เป็นไร ก็เอา เหล้าอ่ะเทใส่ เทใส่ขวดอื่นนะครับที่ไม่ใช่ขวดเหล้าอ่ะก็มานั่งรินกินก็ได้ ไม่ผิดนะครับแต่อย่าเอาขวดเหล้ามาตั้งให้เห็น นั่นก็ถือว่าเขาเรียกว่ายาเสพติด <laughs> เขาก็ถือว่าเป็นยาเสพติดก็ผิดกฎ YouTube เหมือนกันนะครับ ชนไก่ก็ไม่ได้นะครับไปถ่ายชนไก่นี่ห้ามเลยนะครับ มีอยู่ท่านหนึ่ง ช่องพี่อะไรนะ เบาอะไรเบาโลดเบาโลดหรือเบาโลดหรือใครก็ไม่รู้จำไม่ได้ ท่านชอบเลี้ยงไก่ไก่ชนนะครับ อย่าไปถ่ายที่สนามชนไก่ ลงคลิปนะครับผิดนะครับ ผิดกฎ YouTube นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ อย่าไปถ่ายนะครับบางคนอาจจะไม่รู้ ตอนตัดเล็บขบนะครับ <laughs> ตอนที่หมอให้ให้ช่างเขาตัดเล็บขบแล้วไปถ่าย YouTube อย่าไปถ่ายนะครับ ผิดกฎ YouTube เหมือนกัน <laughs> เคยได้ยินไหม <laughs> เออนี่นะครับ ก็ เอามาเล่าให้ฟัง ก็ทริคที่ผมบอกก็คือเวลาเราอยากสังสรรค์กับเพื่อน อยากถ่ายคลิปในวงเล่า เราก็ถ่าย เหล้าไปใส่ขวดอื่นที่ไม่ใช่ขวดเหล้านะครับโซดงโซดาน้ำมันตั้งได้ แต่ขวดเหล้าห้ามตั้งโชว์นะครับผิดกฎ YouTube นะครับ เราจะเหนื่อยอีกนะครับเหนื่อยไปหาคลิปหาอะไรมาลงเพิ่มเติมเพื่อมาชดเชย คลิปที่เราทำผิดกฎนะครับ ครับวันนี้ก็เอามาฝากเท่านี้วันหยุดนะครับขอให้ทุกคน ดูแลสุขภาพ กินร้อนช้อนกลางล้างมือใส่หน้ากากอนามัย นะครับขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้ทุกคนทุกช่อง เราต้องไปด้วยกัน ไปเป็นยูทูบเบอร์ ด้วยกันทุกช่องทุกคน วันนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ